ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับแอดมินพรชนกนะคะ มาวันนี้นิยายเสียงเรื่องเสน่ห์รักร้ายแม่ม่ายเรือพ่วงก็นำเสนอเป็นตอนที่สองแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เสน่ห์รักร้ายแม่ม่ายเรือพ่วง เรื่องโดยเย็นชาบอย แสนรักกลับมาถึงบ้านวางกระเป๋าเอกสารต่างๆ เสร็จแล้วก็เดินไปรับลูกชายที่บ้านฝั่งตรงข้าม และพบว่าลูกชายของเธอกำลังนั่งดูการ์ตูนอย่างตั้งใจอยู่ แสนดีครับ กลับบ้านกันได้แล้วครับ หญิงสาวยืนเรียกลูกชายที่หน้าประตูบ้าน เมื่อได้ยินเสียงผู้เป็นแม่ แสนดีก็รีบยันตัวขึ้น แล้ววิ่งมาหาเธอทันที ขอบคุณคุณยายหรือยังคะ ขอบคุณครับคุณยาย ข้าวผัดอร่อยมากเลยครับ โถ หลอกคนแก่เก่งจริงๆเลย ป้าอิ่มเอ่ย ด้วยท่าทีดีใจ พร้อมยื่นมือเหี่ยวไปลูบแก้มแดงๆของเด็กชายเบาๆ ขอบคุณมากนะคะป้าอิ่ม จ้า พอมีแสนดีป้าก็ไม่เหงาอีกเลย มีเพื่อนคุยตลอด แสนรักยิ้มรับ เพราะลูกหลานป้าอิ่มออกไปทำงานทุกวัน บางวันก็ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด ทำให้มีเพียงคนแก่อยู่บ้านเพียงลำพัง แต่พอเธอและแสนดีย้ายมาอยู่ที่นี่ ป้าอิ่มก็มาอยู่เลี้ยงแสนดีช่วยเธอตลอด กลายเป็นว่าป้าอิ่มคือญาติเพียงคนเดียวของเธอไปแล้ว เย็นนี้ไปทานข้าวที่บ้านนะคะ รักซื้อกุ้งเผามา ทานข้าวด้วยกันหลายๆคน คงจะอร่อยน่าดู จ้า เจอกันเย็นนี้นะครับแสนดี ครับคุณยาย พูดจบ เธอและลูกชายก็เดินกลับมายังบ้านของตัวเอง แล้วมาสอนการบ้านลูกชายของเธอต่อ เช่นเช่นทุกๆวัน กว่าจะสอนการบ้านลูกชายเสร็จ เวลาก็เลื่องเลยมาถึงหกโมงเย็นแล้ว และลูกชายของเธอก็ได้เอาพวงมาลัยที่ได้มาจากโรงเรียนมาไหว้เธอ โดยที่ไม่ลืมถามหาผู้เป็นพ่อ เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา หนึ่งปี แสนดีจะถามหาพ่อหนึ่งครั้ง เฉพาะวันสำคัญเช่นวันนี้ คุณพ่อจะกลับมาหาเราไหมครับคุณแม่ ไม่แล้วค่ะ คุณพ่อมีครอบครัวใหม่แล้ว ส่วนแสนดีก็มีคุณแม่เป็นครอบครัว รวมถึงยายอิ่มด้วยไงคะ ถ้าเพื่อนล้อว่าไม่มีพ่อ แสนดีก็ไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะคุณแม่ให้ความรักความอบอุ่นกับแสนดีได้เท่ากับคนที่มีทั้งพ่อและแม่แน่นอนครับ ผู้เป็นลูกชายพยักหน้ารับ แม้ว่าจะเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้างก็ตาม แต่ตอนเช้า แสนดีมีคุณพ่อเหมือนกับเพื่อนด้วยแหละ คุณพ่อใจดีมากๆ ซื้อขนมให้แสนดีเยอะมากเลยครับ แสนดี อย่าไปเรียกผู้ใหญ่แบบนั้นอีกนะครับ ให้เรียกว่าคุณลุงนะ เด็กชายพยักหน้ารับ งั้นแสนดีรีบขึ้นไปอาบน้ำเลยครับ เดี๋ยวคุณแม่จะได้จัดโต๊ะเตรียมอาหารเย็นต่อ ครับ พูดจบ ผู้เป็นลูกชายก็เดินขึ้นชั้นบน เพื่อไปอาบน้ำตามคำสั่งทันที แสนรักมองตามหลังลูกชายไปจนลับสายตา ความสงสัยทำให้เธออดที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสายหาคุณครูประจำชั้นของลูกชายไม่ได้ รอสายสักพัก ก็มีเสียงกดรับดังขึ้น สวัสดีค่ะ ครูระดา ขอโทษนะคะที่โทรมานอกเวลางานน่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณรัก คุณรักมีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีรักอยากสอบถามเรื่องงานวันนี้นะคะ เห็นแสนดีบอกว่ามีคุณลุงใจดีซื้อขนมให้เยอะแยะเลยค่ะ เรื่องจริงหรือเปล่าคะ อ๋อ พี่ชายระดาเองค่ะ ตอนแรกระดาก็ว่าจะขึ้นไปบนเวที แต่พี่ชายมาพอดี น้องแสนดีบอกอยากให้พี่ชายขึ้นไปแทนนะคะ ขอโทษคุณรักด้วยนะคะที่ไม่ได้บอก ไม่เป็นไรเลยค่ะ รักอยากขอบคุณพี่ชายคุณระดามากกว่า ฝากขอบคุณเขาด้วยนะคะ ทั้งเรื่องขึ้นไปบนเวที แล้วก็เรื่องขนมด้วยค่ะ ได้ค่ะ ไปทำไข่ดาวกรอบๆ ไข่แดงไม่สุกให้กินหน่อย เสียงแทรกดังเข้ามาในโทรศัพท์ รอก่อนนะ คุยโทรศัพท์อยู่ค่ะ ครูดาราคะ งั้นรักรบกวนเวลาแค่นี้นะคะ ค่ะคุณรัก สวัสดีค่ะ แสนรักจึงกดวางสายไป เจ้าของเสียงทุ้มนั้นคงจะเป็นพี่ชายของเธอ แต่ทำไมแสนรักถึงรู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยได้ยินเสียงนั้นมาจากที่ไหนมาก่อน แต่เธอก็สลัดความคิดนั้นทิ้งไป แล้วยันตัวลุกไปเข้าครัวทันที ภายในห้องครัวของบ้านหลังใหญ่ มีเสียงกระทะกระทบกับตะหลิวดังออกมาเป็นระยะระยะ รินรดากำลังลงมือทอดไข่ดาวให้ผู้เป็นพี่ชาย ด้วยความตั้งใจ เพราะแม่บ้านก็ไม่สามารถทำถูกใจชายหนุ่มได้เท่าเธอ ทำให้ภาระการทอดไข่ต้องตกมาอยู่ที่เธอตลอด ที่หลังก็หัดทำเองบ้าง อยากกินแบบไหนก็ทำเอง จะได้ไม่ต้องลำบากคนอื่น จะทำเองทำไม ในเมื่อก็มีน้องสาวอยู่ทั้งคน ชายหนุ่มพูดขึ้น ขณะที่สายตายังคงจ้องหน้าจอแท็บเล็ตอยู่ หาเมียเถอะ ถือว่าน้องขอร้องแล้วนะ รินรดาพูด พร้อมหันมาพนมมือขึ้น ทั้งที่ในมือยังถือตะหลิวอยู่ นิธิที่เห็นเช่นนั้น ก็หลุดหัวเราะออกมาทันที ไม่ เสียงดังฟังชัดของนิธิทำให้เธอได้แต่กัดฟันกรอด แล้วหันไปทอดไข่ต่อ ระดาหาให้ไหม เพื่อนครูที่โรงเรียนชอบพี่กันตั้งหลายคน แทบจะทั้งโรงเรียนแล้วมั้ง ไม่ คุณแม่หาให้ก็ไม่เอา น้องหาให้ก็ไม่เอา งั้นก็อยู่คนเดียวไปเลย ระดา เด็กที่ชื่อแสนดีคนนั้นไม่มีพ่อเหรอ ชายหนุ่มตัดสินใจถามเรื่องที่เขาสงสัยตลอดทั้งวันกับน้องสาว อืม ระดาลืมไปเลย คุณแม่ของน้องแสนดี ฝากมาขอบคุณพี่ด้วย ทั้งเรื่องขนมแล้วก็เรื่องที่ขึ้นไปบนเวทีแทนคุณแม่เขาน่ะ ส่วนเรื่องที่พี่ถามก็ใช่ค่ะ น้องเขาไม่มีพ่อ อยู่กับแม่แค่สองคน แล้วสามีเธอไปไหนล่ะ ระดาก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่เธอเลี้ยงลูกดีมากเลยนะคะ ไม่ได้ดูเป็นเด็กมีปัญหาเหมือนกับคนอื่นๆเลย อืม พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ รินรดาค่อยๆช้อนตาขึ้นมองพี่ชาย ทำไมคะ พี่อยากลองรู้จักกับคุณแม่ของน้องแสนดีไหมล่ะ ถ้าน้องแสนดีน่ารักอ่อนโยนแบบนี้ ระดาว่าคุณแม่ของน้องก็คงไม่ต่างกันแน่นอน รินรดาพูดยิ้มยิ้ม นิธิรีบหันไปสบตาน้องสาวทันที เผลอเจ้อนะเรา ได้หรือยังไข่ดาวพี่อะ หญิงสาวหลุดยิ้มออกมา แล้วถือจานไข่ดาวมาวางลงตรงหน้าพี่ชาย พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ปล่อยให้นิธินั่งจมอยู่กับคำพูดของน้องสาวต่ออยู่อย่างนั้น เสียงน้ำไหลกระทบพื้น ดังมาจากทางห้องน้ำภายในห้องนอนสีขาว เจ้าของหุ่นกำยำของผู้ชายวัยสามสิบสองปี ตื่นขึ้นมาออกกำลังกายตั้งแต่เช้ามืดเป็นประจำทุกวัน ร่างสูงเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยผ้าพันเอวเพียงผืนเดียว เดินตรงไปยังห้องแต่งตัวทันที เพื่อที่จะได้ออกไปทำงานได้ตามเวลาที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ นิธิเดินลงมาชั้นล่างในชุดที่พร้อมออกไปทำงาน ชายหนุ่มเดินมายังห้องอาหาร พบว่ารินรดากำลังนั่งทานข้าวอยู่คนเดียว คุณแม่ทานข้าวแล้วเหรอ ค่ะ ขึ้นไปอาบน้ำแล้ว ชายหนุ่มพยักหน้ารับ และเดินไปนั่งยังเก้าอี้ประจำ ก่อนจะลงมือทานข้าวที่ถูกวางเตรียมไว้ตรงหน้าเขาแล้ว ฝากซื้อขนมให้แสนดีด้วยนะ เงินพี่ก็โอนให้ละ รินรดาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้ารับด้วยใบหน้าอมยิ้ม อิ่มแล้ว ระดาขอตัวก่อนนะคะ นิธิพยักหน้ารับ แล้วก้มไปจัดการอาหารตรงหน้าตัวเองต่อ เพื่อที่จะได้รีบไปบริษัท นิธินั่งตรวจเอกสารอยู่ภายในห้องทำงานเงียบๆ พลางเหลือบมองนาฬิกาดิจิตอลตั้งโต๊ะ เป็นระยะระยะ ก่อนเสียงเคาะประตูห้องจะดังขึ้น นิธิเผยยิ้มมุมปากออกมาทันที เชิญ สิ้นเสียงทุ้ม ประตูห้องก็ถูกผลักเข้ามา และพบว่าเป็นคนที่เขานึกถึงหน้าจริงๆ สวัสดีค่ะ แสนรักยกมือขึ้นไหว้ พร้อมก้าวขาฉับเข้ามา สายไปยี่สิบนาทีนะ สายเป็นประจำ จนเป็นนิสัยเลยสิ แสนรักไม่ได้ตอบอะไรไป ทำเพียงเดินขบกรามเข้ามาเงียบๆ คืนเอกสารทั้งหมดค่ะ หญิงสาววางเอกสารในมือมากมายลงที่โต๊ะทำงานของเขา พร้อมแล้วใช่ไหม งั้นก็เชิญ ผมรอฟังอยู่ แสนรักเปิดแท็บเล็ตของตนขึ้นมา แล้วเริ่มบรรยายในสิ่งที่เธอสรุปมาได้ จากกองเอกสารมากมาย หญิงสาวสรุปมาได้เพียงสองหน้ากระดาษ สร้างความแปลกใจให้กับชายหนุ่มไม่น้อย และสามารถอธิบายให้เขาเข้าใจเนื้อหานั้นได้อย่างง่ายดาย ทำให้นิธิยิ่งรู้สึกทึ่งในตัวเธอเข้าไปอีก สมแล้วที่ผู้เป็นแม่และเลขาของเธอเลือกแสนรักมาร่วมทีมกับเขา เนื้อหาทุกอย่างในเอกสารก็สรุปได้ประมาณนี้ค่ะ แสนรักพูดจบก็ปิดจอแท็บเล็ตตัวเองลงทันที ก็ถือว่าใช้ได้ อีกสักครู่ผมจะไปที่โรงแรมสาขาใหญ่ คุณเตรียมตัวด้วยก็แล้วกัน ดิฉันต้องไปด้วยเหรอคะ หญิงสาวถามอย่างไม่แน่ใจ ทำไม แค่นี้เหนื่อยเหรอ หรือว่าขี้เกียจ คำพูดของนิธิทำให้แสนรักกัดฟันกรอด ก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ทำไมหัวหน้าถึงต้องพูดถากถางดิฉันอยู่เรื่อยเลยคะ ถ้าไม่พอใจที่ฉันลาบ่อยๆ ฉันก็มีเหตุผลแล้วก็บอกไปแล้วนี่คะ ผมเปล่า ผมจะพูดถากถางคุณทำไม ผมไม่ชอบมีปัญหากับใครอยู่แล้ว แสนรักที่เมื่อได้ยินประโยคนั้นออกจากปากเขา หญิงสาวกรอกตามองบนทันที ก่อนจะขอตัวเดินออกจากห้องเพื่อไปเตรียมตัวต่อ นิธิและแสนรักเดินทางมาถึงโรงแรมชื่อดังสาขาใหญ่ ก็ได้รับการต้อนรับจากพนักงานเป็นอย่างดี เขาและเธอใช้เวลาประชุมงานนาน จนเรื่องเลยมาถึงเที่ยงวันแล้ว ชายหนุ่มจึงพาเธอมาเลี้ยงข้าวที่ร้านอาหารภายในโรงแรม คุณทำงานที่บริษัทแม่ผมมานานหรือยัง นิธิถาม ขณะที่เขาและเธอกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่สองคน ประมาณสองปีแล้วค่ะ ก็ไม่ได้นานมาก ดูคุณไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะ ช้อนในมือชะงักไปทันที ก่อนจะใช้ตักอาหารต่อ ทำอย่างกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่การกระทำของเธอทั้งหมดตกอยู่ในสายตาของนิธิตั้งแต่แรกแล้ว ค่ะ ก็คงอย่างนั้นแหละค่ะ หญิงสาวพูดจบ ชายหนุ่มก็ไม่ได้ถามอะไรเธออีก ทั้งสองจึงกลับมาสนใจมื้อเที่ยงของตนเองต่อ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว เขาและเธอก็เดินออกจากร้านอาหารเพื่อกลับบริษัททันที แต่ขณะที่เขากำลังจะเดินออกไปนั้น นิธิก็เหลือบไปเห็นร้านเบเกอรี่ที่มีสินค้าวางเรียงรายกันอยู่มากมาย ชายหนุ่มจึงเปลี่ยนทิศทางการเดินโดยมุ่งหน้าไปยังร้านนั้นแทน รับอะไรดีคะ เสียงพนักงานสาวเอ่ยถาม นิธิจึงชี้นิ้วไปที่เบเกอรี่ที่มีสีสันน่าทานจำนวนสิบชิ้น แยกเป็นสามกล่องนะครับ กล่องที่สามใส่สองชิ้นครับ ได้ค่ะ ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชายหนุ่มจึงหยิบเงินส่งให้เธอ รอสักพัก พนักงานก็นำกล่องเบเกอรี่ที่ถูกใส่ถุงเป็นอย่างดีส่งให้เขา นิธิยื่นมือไปรับมาถือไว้ ก่อนจะหยิบถุงที่มีกล่องขนาดเล็กส่งให้เธอ แสนรักมองของในมือเขาด้วยความแปลกใจ ให้ฉันเหรอคะ ใช่ รับไปสิ ขอบคุณค่ะ แสนรักรับมาถือไว้ในมือ เธอมองมันเล็กน้อย ก่อนจะเดินตามหลังชายหนุ่มออกไป หลังเลิกงาน นิธิกลับมาถึงบ้าน ก็พบว่ารินรดา นั่งดูซีรีส์อย่างสบายใจ ที่ห้องนั่งเล่นอยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มมองถุงขนมในมือ แล้วเดินเข้าไปหาผู้เป็นน้องสาวทันที วันนี้กลับบ้านเร็วนะ ชายหนุ่มเอ่ยทักขึ้น ค่ะ วันนี้เด็กอนุบาลได้กลับบ้านเร็วนะคะ รินรดาตอบ ทั้งที่ตาก็จับจ้องอยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์ ซื้อขนมมาให้ ฝากไปให้แสนดีด้วยนะ ชายหนุ่มยื่นถุงขนมไปตรงหน้าน้องสาว รินรดามองถุงขนมสลับกับใบหน้าของพี่ชาย ก่อนจะเผยยิ้มออกมา ขอบคุณค่ะ วันนี้คุณยายแสนดีเข้ามารับ คุณแม่ยังไม่เลิกงานนะคะ รินรดาเอ่ยขึ้นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทำเอานิธิชะงักไปทันที อ้าว แล้วมาบอกพี่ทำไม อ้าว ก็เผื่อพี่อยากจะรู้ไง เพ้อเจ้ออีกแล้วนะเรา ไปอาบน้ำก่อนนะ พูดจบ นิธิก็ยันตัวลุกขึ้น เดินขึ้นห้องไป ปล่อยให้รินรดามองตามหลังไปอย่างขำขัน ช่วงเย็นของวันต่อมา แสนดีนั่งทานขนมเค้กอย่างสบายใจอยู่ที่โซฟาหน้าโทรทัศน์ภายในบ้าน โดยมีป้าอิ่มนั่งอยู่ข้างกาย เพื่อรอผู้เป็นแม่ของเด็กชายกลับมาจากที่ทำงาน และเพียงไม่นาน เสียงเปิดประตูบ้านก็ดังขึ้น กลับมาแล้วค่ะ เสียงหวานเอ่ยขึ้นจากทางหน้าบ้าน แสนดีฉีกยิ้มแฉ่งทันที เมื่อได้ยินเสียงของผู้เป็นแม่ สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้แสนดีได้กินขนมเค้กด้วย อร่อยมากเลยครับ แสนรักยิ้มรับ แล้วเหลือบไปมองกล่องขนมที่ลูกชายกำลังนั่งทานอยู่ด้วยความแปลกใจ ใครให้ขนมแสนดีมาหรอคะลูก แสนรักเดินเข้าไปนั่งข้างลูกชาย สายตาคอยลอบมองกล่องขนมเป็นระยะระยะ คุณครูราดาครับ คุณลุงเขาฝากมาให้น้องแสนดีครับ เด็กชายตอบ ทั้งที่ปากยังคงเคี้ยวขนมอยู่ คุณลุงเหรอ แสนดีหมายถึงคนที่ขึ้นไปบนเวทีด้วยน่ะเหรอคะ เด็กชายพยักหน้ารับ แสนรักมองกล่องขนมนิ่งๆ พลางนึกถึงคนที่ให้ขนมแบบเดียวกันกับลูกชายเมื่อวานนี้ หญิงสาวคิดว่าคงเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้น เพราะคนอย่างนิธิจะมาสนใจอะไรเด็กธรรมดาธรรมดาอย่างลูกชายเธอ คิดได้เช่นนั้น แสนรักจึงรีบเดินเอาของไปเก็บ เพื่อมาสอนการบ้านลูกชายต่ออย่างไม่ใส่ใจ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ภายในห้องทำงานของผู้จัดการฝ่ายบริหารของบริษัท มีเจ้านายและลูกน้องนั่งหน้าเครียด อยู่กับเอกสารมากมายตรงหน้า เพราะงานกำลังมีปัญหา ทำให้คนทั้งสองต้องอยู่แก้งานกัน โดยให้คนในทีมที่เหลือไปจัดการส่วนอื่นต่อ คุณนิธิคะ ส่วนนี้ดิฉันตรวจสอบดูแล้วเรียบร้อยดีค่ะ อืม คุณช่วยมาดูนี่ให้ผมหน่อย ชายหนุ่มพูดขึ้นด้วยใบหน้าตึงเครียด บนเก้าอี้ทำงานตัวโปรด แสนรักจึงรีบวางเอกสารในมือลง แล้วเดินเข้ามาดูหน้าจอคอมพิวเตอร์บนโต๊ะทำงานของชายหนุ่ม หญิงสาวเดินมาหยุดอยู่ข้างกายเขา แล้วโน้มหน้าลงไปมองจอ กลิ่นหอมอ่อนๆโชยผ่านจมูกของนิธิที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างกายเธอ ราวกับว่าเธอกำลังนั่งตักเขาอยู่ ชายหนุ่มเหลือบมองใบหน้าสวยจากทางด้านหลัง ลำคอขาวเนียนและดวงตากลมโตคู่นั้นทำให้เขารู้สึกวูบวาบไปทั่วร่างกาย จนเผลอกลืนน้ำลายอย่างไม่รู้ตัว ก่อนจะรีบสะบัดหน้าหนีไปมองสิ่งอื่น เรียบร้อยค่ะ แสนรักยืนตัวตรง แล้วก้าวขาเดินออกจากโต๊ะทำงานของเขา ขอบใจ นิธิพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเบาหวิว ก่อนจะยกมือขึ้นมาลูบหน้าตัวเอง แล้วหันไปสนใจงานตัวเองต่อ ทั้งสองนั่งทำงานกันต่ออีกสักพัก ก็ถึงเวลาพักกลางวัน นิธิจึงให้แสนรักสั่งอาหารมาทานในห้องทำงาน แทนการออกไปทานข้างนอก ทำให้เขาและเธอต้องนั่งทานข้าวกันเพียงสองคนที่ห้องทำงานใหญ่ของเขา เดือนหน้าเหมือนจะได้ออกไปดูงานนอกสถานที่ เตรียมตัวด้วยล่ะ ชายหนุ่มพูดขึ้น ขณะที่ทั้งสองกำลังทานข้าวกันอยู่เงียบๆ ที่ไหนคะ โรงแรมแถบภาคตะวันออก แต่ยังไม่รู้ว่าจังหวัดไหน ประมาณกี่วันคะ สามวัน แสนรักพยักหน้ารับ ในขณะที่ในหัวก็นึกถึงแต่หน้าลูกชาย เธอดูเครียดๆนะ ทำไมเหรอ กลัวต้องห่างกับแฟนนานเหรอ นิธิที่จับสังเกตได้ก็เอ่ยถามขึ้นทันที โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องถามเธอออกไปแบบนั้น เปล่าค่ะ จากนั้นทั้งสองก็นั่งทานข้าวกันต่อเงียบๆ การร่วมงานของเขาและเธอผ่านมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว ทั้งสองสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น จนทำให้งานดำเนินไปได้อย่างรวดเร็ว แต่ด้วยปัญหาการสื่อสารและความสับเพร่าของคนในทีม เลยทำให้ทุกอย่างต้องหยุดชะงักลง และทุกคนต้องมาร่วมกันแก้ไขงานกันอย่างตั้งใจกว่าเดิม แสนรักที่หลังจากได้ร่วมงานกับชายหนุ่ม เธอก็ค้นพบว่าเขาเก่งเหมือนที่ปากเขาพูดไว้จริงๆ นั่นจึงทำให้เธอเคารพเขามากขึ้น อีกทั้งบรรยากาศระหว่างเขาและเธอ แตกต่างจากแรกๆที่พบกัน ราวกับคนละคน และนิธิก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นคนหนึ่ง จนในบางครั้ง เธอเผลอใจสั่นกับเขาอยู่บ่อยๆ ช่วงเย็นของวัน วันนี้เป็นวันสำคัญของเด็กชายแสนดี เพราะเป็นวันคล้ายวันเกิดครบอายุเจ็ดขวบ แสนรักจึงต้องรีบทำงานให้เสร็จ และรีบกลับบ้านมาฉลองวันเกิดให้กับลูกชาย ที่ตอนนี้เขานั่งดูการ์ตูนอยู่กับป้าอิม ส่วนเธอก็มาเตรียมมื้อเย็นสำหรับคนทั้งสาม ฟ้าเริ่มมืด แสนรักก็ถือเค้กก้อนเล็ก รูปการ์ตูนที่ลูกชายชอบ มาวางไว้ตรงหน้าเขา แสนดียิ้มกว้างออกมาอย่างดีใจ แล้วพนมมือพร้อมหลับตาอธิษฐาน ตามที่ผู้เป็นแม่บอก ก่อนจะเป่าเทียนที่ปักอยู่ให้ดับจนหมด สุขสันต์วันเกิดนะครับ แสนดี เป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ แสนรักอวยพรลูกชาย พร้อมลูบศีรษะเบาๆ ยายก็ขอให้แสนดี สุขภาพแข็งแรงนะครับ ป้าอิ่มเอ่ยต่อ แสนดีจึงพยักหน้ารับ แล้วยกมือขึ้นไหว้แสนรัก และป้าอิ่มอย่างอ่อนโยน ส่วนนี่ก็เป็นของขวัญวันเกิดของแสนดีปีนี้นะครับลูก หญิงสาวยื่นกล่องอุปกรณ์เครื่องเขียนมากมาย ซึ่งเป็นลายการ์ตูนให้กับลูกชาย ว้าว ขอบคุณครับคุณแม่ เด็กชายรับมาถือไว้ด้วยความดีใจ ก่อนจะทำท่าเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ แล้วรีบวิ่งไปหากระเป๋านักเรียนของตนเองทันที แสนดีได้ของขวัญมาอีกตั้งสองอันแน่ เด็กชายชูกล่องรถบังคับ และกล่องเลโก้ให้ผู้เป็นแม่ดู ใครให้มาหรอครับ คุณครูระดากับคุณลุงครับ หืม คุณลุงมาหาแสนดีหรอครับ เปล่าหรอกครับ คุณครูระดาเอามาให้แสนดีครับ แสนรักพยักหน้ารับ ความอยากรู้จักคุณลุงที่แสนดีพูดถึงบ่อยๆ ก็เข้ามาในหัวของเธออีกครั้ง แล้วแสนดีได้ขอบคุณคุณครูกับคุณลุงไหมครับ เด็กชายพยักหน้ารับ รัก คุณลุงที่แสนดีพูดถึงเป็นใครเหรอลูก ป้าเห็นเจ้าแสนดีพูดถึงทุกวันเวลากลับบ้าน แถมยังได้ขนมเต็มกระเป๋ามาทุกวันอีกด้วย แสนรักหันไปสบตากับป้าอิ่มนิ่ง ก่อนจะส่ายหน้าไปมา รักก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไงค่ะป้าอิ่ม รู้แต่ว่าเขาเป็นคนขึ้นไปบนเวทีแทนรักตอนวันพ่อนะคะ แล้วเขาก็เป็นพี่ชายของคุณครูรินรดาด้วยค่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ต้องห่วงอะไรหรอกมั้ง หญิงสาวจึงพยักหน้ารับด้วยสีหน้ากังวลเล็กน้อย บ้านหลังใหญ่ ที่มีผู้เป็นแม่และลูกกำลังนั่งดูโทรทัศน์ร่วมกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่น รินรดาคอยเหลือบมองพี่ชายอยู่บ่อยๆเพราะเธอรู้สึกว่าช่วงนี้พี่ชายของเธอดูหน้าตาอิ่มเอมสดใสกว่าปกติ ไม่รู้ว่ามีแฟนหรือมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่า แต่เธอก็ไม่กล้าเอ่ยปากถามเพราะผู้เป็นแม่ก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ มีอะไรหรอระดา พี่เห็นแกมองเหมือนมีอะไรอยากจะพูด เออ เปล่าค่ะ รินรดาตอบพี่ชาย พลางเหลือบตามองผู้เป็นแม่ไปด้วย พูดมา นิธิยังคงถามต่ออย่างไม่ยอมแพ้ ก็ พี่ชายดูสดใสกว่าปกตินี่คะ มีแฟนเหรอคะ สิ้นเสียงรินรดา ราตรีที่กำลังนั่งปอกส้มเข้าปากอยู่ ก็หันมามองสองพี่น้องทันที เพ้อเจ้อคิดไปเรื่อยนะเรา แล้วเมื่อไหร่จะมีล่ะ เห็นแม่ไม่พูด ไม่ใช่ว่าแม่จะปล่อยไปอย่างไม่สนใจนะ นิธิที่นั่งฟังอยู่เงียบๆ ก็ตวัดสายตาไปมองน้องสาวอย่างคาดโทษ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ ไม่ต้องมาให้ความสำคัญกับเรื่องแฟนผมมากก็ได้ครับ ถ้ามันจะมา เดี๋ยวมันก็มาเองนั่นแหละ ผมขอตัวขึ้นห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงมาทานข้าวอีกที ชายหนุ่มพูดจบก็ยันตัวลุกเดินออกไปทันที โดยมีสายตาของแม่และน้องสาว มองตามหลังไป พี่แกมีคุยคุยกับใครอยู่หรือเปล่าระดา หญิงสาวรีบส่ายหน้าพลัน ระดาก็ไม่ทราบค่ะ งั้นระดาขอไปเตรียมการสอนสำหรับพรุ่งนี้ก่อนนะคะแม่ รินรดารีบหาทางออกตามพี่ชายทันที สอนอนุบาล ต้องมีการเตรียมสอนด้วยเหรอ ก็ต้องเตรียมสิคะคุณแม่ ไม่ว่าชั้นไหน ปีไหน ก็ต้องเตรียมค่ะ มันจะได้เป็นระบบ ระดาขอตัวก่อนนะคะ พูดจบ หญิงสาวก็วิ่งขึ้นห้องไปทันที โดยไม่ฟังเสียงเรียกตามหลังของผู้เป็นแม่อีกเลย จบตอนที่สองแล้วค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวตอนต่อไปยังไงจะเป็นยังไง เราก็มาติดตามกันต่อได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคย สวัสดีค่ะ